สวัสดีค่ะ กลับมาพบพ้อกับช่องหลังบ้านศรีกากีอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ ต่อจากคลิปที่แล้ว คลิปที่แล้วนั่นเฮ็ดตำบักหุ่งเนาะ พอดีหลังจากนั้นก็ได้เมือบ้านเนาะค่ะ ได้เมือบ้านก็เลยเมือบ้าน บ้านไสน้อบัดนี้ มาหาแม่ ไปเอายาไปส่งเพิ่นนะคะ ยาความดัน เพราะว่าช่วงนี้โรงบาลเขาเจ้าบ่ให้คนไข้ถ้าบ่จำเป็นเข้าโรงบาลเนาะ เพราะมันเป็นช่วงโควิด ผู้เฒ่าก็แฮ่งแต่รักษายาก จังหวัดอุบลก็แฮ่งแต่ช่วงนี้ก็ได้ยินข่าวว่าติดหลายเติบแล้วนะคะ แล้วสายพันธุ์ใหม่มันก็เป็นแบบบ่แสดงอาการก็มี ก็เลยหลีกเลี่ยงการมาพบพ้อคนหลายๆ ก็เลยจำเป็นต้องเอายาไปส่งยาย เป็นยาความดันอยู่โรงบาลค่ายทหารวารินเนาะค่ะ แม่ก็เลยได้ไข่มดแดงให้ ได้หลายอยู่เด้ ได้ไข่มดแดง ได้แกงหน่อไม้ ได้หยังนำนี่ล่ะ หลายอยู่ ก็เลยมาฮอดก็หิวข้าว ก็สิกินข้าว ก็เลยสิเฮ็ดก้อยไข่มดแดงให้เบิ่งนำนี่นะค่ะ ว่าเป็นแนวใดเนาะ ก้อยไข่มดแดง ก็เลยอัดคลิปไว้นั่นล่ะ โอเคเนาะ นั่นหลงเว้าโอเคอีกแล้วเนาะ เดี๋ยวลองเบิ่ง ลองเบิ่ง หลังจากที่ได้มาไข่มดแดงส่วนมากเขาเจ้าก็จะเอาแป้งมันมาใส่ เราก็ต้องมาล้างมาหยังก่อนเนาะ ก็ล้างเรียบร้อยแล้ว ก็เอาลงในหม้อนี่เด้อ ไข่มดแดงเห็นบ่ เอาลงในหม้อ หลายเติบ ส่วนผสมแนวปรุงก็บ่หลายเด้ ก็จะมี มีน้ำปลาแดก น้ำปลาแดกเห็นบ่ มีน้ำปลาแดก มีหมากพริก ผักหอม มีหอมหัวแดง มีหมากพริก มีผักกะแยะ มีผักกะแยะ แล้วก็ข้าวคั่ว ข้าวคั่ว แล้วก็พริกผงจักหน่อย พอให้มันแซ่บ ส่ำนี้ล่ะค่ะ กับน้ำปลา ใส่ เอาลงพร้อมกันเบิดเลย เครื่องปรุง ใส่พริกผงจักหน่อย ใส่ข้าวคั่ว คั่วหลายเติบมันหอมแซ่บ ใส่น้ำปลาแดกจักหน่อย บางหันเฮ็ดโกโก้เก๊กๆตักน้ำปลาแดกมาโทรศัพท์ย่อย น้ำปลาแดกย่อยใส่โทรศัพท์เฮ็ดจั่งใดบุ ใส่สองอัน แล้วก็ใส่เครื่องเนาะค่ะใส่เครื่องหอม ก็มีหอมหัวใหญ่เอ้ยหอมแดง หอมแดง บักพริกนิดนึง แล้วก็ อันนี้ค่อยใส่ ผักกะแยง ผักกะแยงคือหยังว่าติ ผักกะแยงคือสะระแหน่ภาคอีสานเพิ่นเอิ้นผักกะแยงนะคะภาคกลางเพิ่นเอิ้นสะระแหน่ภาคอื่นจักเอิ้นหยังบ่จัก ก็ชิมเบิ่งบาดนี้ คือเค็มแท้ กินกับข้าวพอดีแล้วเนาะ ส่ำนี้เด้แล้วแล้วเด้นี่ถ้าผู้ใดอยากกินสุกก็เอาไปคั่ว ใส่น้ำอีกจักหน่อยก็เอาไปคั่วไฟจักหน่อยประมาณ10นาทีมันก็จะสุก ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งเป็นอีกรสชาติหนึ่งแต่ว่า บ้านนี้กินสดนี่ล่ะมันจั่งแซ่บมันจั่งบ่ขาด วิตามิน ค่ะ หลายเติบอยู่ นี่ค่ะ โอ้เห็นบ่เนาะ อ่ะตั้งไว้แล้วสิเอายกให้เบิ่งดอก นี่เนาะค่ะนี่ แซ่บอยู่เด้ ก็มีแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ห่อเอา แกงหน่อไม้สดหน่อไม้ไฟไหม้ พวกเจ้าเคยกินบ่แกงหน่อไม้ไฟไหม้ แซ่บ ห่อใส่ถุงอ่อนตอนแอนแตนมา ข้อยก็สิกินโลดอู้ลืม มีน่องงัวนำ นี่น่องงัวแม่ข้อยห่อให้ คันทุนเพิ่นอยากก็สิได้เอาให้เพิ่นกินตั่ว ข้อยบ่ค่อยได้กินดอกน่องงัว ผู้ใดเคยกินน่องงัวบ่หรือผู้ใดบ่กินผู้ใดบ่กินก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะ อันนี้แกงหน่อไม้ ข้อยก็สิกินแกงหน่อไม้กับก้อยไข่มดแดงนี่ล่ะ แกงหน่อไม้ เห็นบ่ แกงหน่อไม้ เดี๋ยวเบิ่งสิเทน่องงัวให้เบิ่งบาดนี้ น่องงัวบ่หลายดอกแต่ว่านี่ล่ะความเป็นพ่อเป็นแม่เนาะอยากให้ลูกได้กิน น้อยๆเพิ่นก็จงไว้เด้ เพิ่นก็จงไว้ เพราะว่าเพิ่นว่าท่านขุนมักว่าซั่นเถาะเพิ่นจงไว้ให้ลูกเขยเพิ่นนะจักเจ้าของได้กินส่ำใดเด้ ก็จงไว้ น่องงัวนี่เป็น ภาษากลางเขาเอิ้นหยังน้อ อันนี้ข้อยบ่จักอีหลีเด้อ ภาษากลางจักเอิ้นหยังแต่ว่าบ้านข้อยเอิ้นน่องงัวที่ว่าเวลางัวมันออกลูกแล้วนะมันก็สิมี อันนี้นำออกมานะ คนอีสานก็สิมักกินนี่ล่ะค่ะ จักเขาเฮ็ดแนวใดดอกกล้องก็ได้ข้อยก็เฮ็ดบ่เป็นเอ้า คอยศึกษาไปนำกันนี่แหละนี่แหละค่ะน่องงัว บัดนี้อย่างหนึ่งที่ได้มาแต่ตะการ ปิ้งไก่ ปิ้งไก่ซื้อมาแต่ตลาดซื้อมาให้คุณทองก่อนดอกตัวนี้ทองก่อนกินนำบ่เป็นดอก 2-3 อย่างที่เห็นบางหันนั่น สิกินได้ปิ้งไก่นี่ล่ะอยู่ตลาด อันเขาเอิ้นตลาดหยังน้อตัวนั้น ตลาดสดคิวตะการนั่นล่ะรถตะการคิวตะการนั่นล่ะค่ะอยู่แถวบิ๊กซีโลตัสนั่นล่ะนี่ ไม้ละ35 บาท ก็เลยซื้อเพิ่นมาซื้อประจำแหละเป็น ไก่บ้าน ซื้อประจำ เนาะค่ะ คราวนี้ บ่มีส่ำนี้เด้แม่ข้อยหาให้อะ โอ้ยแซ่บหลายปิ้งไก่หิวข้าว บักหอย เพิ่นว่าบักหอยไงว่าซั่น บักหอยไง บักหอยไง ภาษาไทยเขาเอิ้นหยังเนาะบักหอยจำศีลบ่ มันสิอยู่ในขี้ตมแล้วขี้ตมมันแห้ง เพิ่นก็เอาเสียมเอาหยังไปขุดๆเอานะคะบ้านเขาเอิ้นบักหอยไง ก็เอาไปนี่ล่ะตัวนี้บ่ทันฮอดมีเวลากิน ผักกาด อันนี้หน่อไม้ไฟไหม้ต้มหน่อไม้ไฟไหม้ต้ม หน่อไม้ไฟไหม้นี่หน้าแล้ง มันสิเป็นจั่งซี้เนาะที่มาของมัน หน้าแล้งนี่ไทบ้านเราก็สิไปเผาป่า เผาป่ามันก็สิรวมถึงกอหน่อไม้พวกนี้นำก็สิถูกไหม้ไป ไหม้ไปบัดนี้ก็ ถูกฝนมันก็จะขึ้น แหนงน้อยๆเล็กๆน้อยๆนี่แหละแต่ว่า ก็ไปเก็บมากินน่ะนะคะแต่มันก็แซ่บเด้ใส่กับปูเค็มเหม็นๆ แล้วก็ใส่ดอกกระเจียวเห็นแต่แซ่บ แม่ข้อยเพิ่นก็ต้มไว้ว่าเอามาให้ข้อยมาแกงก็สิ พู้นล่ะมีโอกาสก็สิแกงสู่กินแล้วก็สิ ถ่ายคลิปให้เบิ่งเนาะโอเคตอนนี้ นี่เด้ ข้าวก็ได้มาพร้อมข้าวเหนียวห่อข้าวเหนียวมาพร้อม ความเป็นพ่อเป็นแม่ย้านลูกบ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ วันนี้ส่วนสิถามว่าข้อยซื้อหยังมาให้แม่ข้อยแม่ข้อยเลี้ยงบ่ยากเด้ บ่ได้ซื้อดอกอันซี้นหมูซี้นอันนั้นอันนี้ ซื้อแต่หมากไม้หมากไม้แนวสีหวานๆนะไปกินกับข้าว ซื้อหมากม่วงซื้อ หมากละมุดซื้อหมากไฟไปเพิ่นก็พากันกินกับข้าว เลี้ยงง่ายอยู่ ก็อันนี้ก็เว้านัวหัวม่วนเนาะค่ะเนาะก็เมือบ้านก็เอายาไปส่งแล้วก็เอาเงินให้ใช้แหน่ประจำเดือนเงินเดือนนั่นล่ะเงินเดือน พอได้ซื้อห้าซื้อสิบเนาะค่ะ ส่ำนี้ล่ะได้บักหลายหนึ่งของเอามาพันเบิดอยู่ หัวข้าวคั่วหัวหอมเต็มที่เนาะค่ะแต่ว่า มื้อนี้ก็นี่ล่ะหลังจากแล้วคลิปนี้ก็สิกิน เนี่ย ก้อยไข่มดแดงแบบดิบ อันนี้ อันอ่อมน้องงัว อ่อมน้องงัวของท่านขุนเพิ่นบ่กินนำเพิ่นดอกย้านเพิ่นบ่อิ่ม ข้อยก็สิกินแกงหน่อไม้ ส่วนทองก้อนลูกชายหัวแก้วหัวแหวน ก็สิกิน ปิ้งไก่ปิ้งไก่แซ่บอยู่ข้อยก็สิกินนำล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะชุดเก่าชุดต่อจากคลิปว่างหั้นเพราะว่ามันเป็นมื้อเดียวกัน เพราะว่ายามมื้อเช้าอัดคลิปตัวนั้นอัดคลิปแล้วก็กินข้าวแล้วก็เมือบ้านเมือหาแม่ เอาเงินไปส่งเอาหมากไม้หมากตอกผลหมากรากไม้ ไปให้ เอายาไปให้ เนาะค่ะนี่ล่ะลูกก็เฮ็ดได้ส่ำนี้ละพี่น้อง อยู่กันไปดูแลกันไปเพิ่นก็ได้อันนี้ให้คือเก่าเพิ่นก็ได้ ของบ้านนอกบ้านนาเฮานี่ล่ะนึ่งแซ่บข้อยก็มักกินจั่งซี้นะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณหลายๆที่ ติดตามเบิ่งเนาะค่ะเนาะติดตามเบิ่งแล้วก็ คือเก่าก็กดติดตามให้แหน่เด้ออยู่หม้องช่อง ข้างช่องชื่อช่องมันนั้นจะเขียนคำว่าติดตามก็ลองกดให้แหน่แล้วก็กดชมกดไลค์กดแชร์กดถูกใจให้แหน่เด้อค่ะเพื่อกำลังแรงใจให้ในการเฮ็ดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ พอส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะสิได้ไปกินข้าวขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ